สวัสดีค่ะพี่เก่งคะ
ครับ
พี่เก่งขับรถมาไกลไหมคะจากไหนคะ
รามอินทราครับ
ไกลอยู่เนาะก่อนหน้านี้ค่ะเจก็ได้พูดคุยกับพี่เก่งนะคะ ผ่าน inbox ของเพจเรานะคะ พี่เก่งก็ได้มีการถามเราว่าอาการที่พี่เก่งมีการปวดหลังนะคะ จากสาเหตุต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็แนะนำไปนะคะ แล้วก็พี่เก่งก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะ เคยใช้เบาะเนี่ย มาหลายแบบละนะคะ ตัวช่วยเนี่ยมาหลายแบบแล้ว ก็คงอยากจะมา test แหละว่าเบาะของNannaphatเนี่ยมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่านะคะ ทีนี้ให้พี่เก่งแชร์ในมุมมองพี่เก่งหลังจากที่ได้มาทดลองนั่งเบาะของเราแล้วนะคะ ว่าเดิมทีที่เคยอาจจะเคยใช้เบาะตัวอื่นๆนะคะ มา แก้ไขปัญหาเรื่องของอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้ตัดสินใจมาทดลองใช้ของเราแล้วนะคะ มันเป็นยังไงคะ
ความรู้สึกแรกเลยคือ การหลังอะครับ คือมันรับกับ curve ตรงด้านหลังได้พอดีมากครับ แล้วมันไม่รู้สึกว่าคือถ้าเมื่อก่อนที่ลองมาหลายแบบอะครับมันจะรู้สึกเหมือนมันโดนกด กดหลังช่วง curve เนี่ยครับแต่ พอลองเข้าไปก็ มันเหมือนกดแค่แบบเป็นแค่เป็นบางจุดอะครับที่จำเป็นจริงๆอะครับมันทำให้รู้สึกไม่อึดอัด แล้วมันก็ รับกับช่วงหลังพอดีอะครับ ส่วน เบาะรองนั่งนะครับมันก็จะมีช่องอยู่นิดหนึ่งมันทำให้รู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้อง เหมือนเป็นแนวราบที่ต้องแบบเหมือนนั่งแล้วมันกดอะครับมันก็รู้สึกเหมือนมันผ่อนคลายขึ้นเยอะอะครับ แล้ว
นะคะ
ช่วงคอก็ เข้ากับรับคอต้นคอมันได้พอดีเลยอะครับ
พี่เก่งส่วนสูงเท่าไหร่คะ
162ครับ
นะคะ ก็คือลูกค้าเราเนี่ยนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ส่วนสูงประมาณ 145 ถึง 190 เลย
ครับ
นะคะ หลายคนเห็นบอกว่าเอ๊ะทำไม ส่วนสูงที่ต่างกันขนาดนั้นเนี่ยทำไมทุกคนใช้ได้พอดี พี่เก่งลองตอบแทนเจนหน่อยได้ไหมคะ หลังจากที่ได้ลองแล้วค่ะ
อืม มัน คือเหมือนว่าทุกอย่างมันสามารถปรับแต่งได้ให้เข้ากับสรีระเราได้อะครับเหมือนถ้าคอนูนไปเราก็เหมือน มันปรับได้อะครับ แล้วก็ช่วงหลังก็คือถ้ามัน ต่ำไปหรือสูงไปมันก็สามารถปรับได้อะครับเพื่อให้ตรงกับ
นะคะ
curve พอดีอะครับ
ก็คือเลื่อนระดับตามความสูงของลูกค้าที่มีความสูงแตกต่างกันได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะ วันนี้ พี่เก่งก็ได้มาทดลองแล้วนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองว่าคำถามที่เคยใช้มาหลาย ๆ ตัวเนี่ย กับตัวนี้เนี่ยนะคะ พี่เก่งก็ จากที่เราพูดคุยกันแล้ว พี่เก่งก็ได้รีวิว หรือว่าได้แชร์ข้อมูลต่างๆ ให้พวกเรา ได้รับฟังกันนะคะ ทีนี้ใครที่ มีปัญหายังกังวลอยู่ ว่าฉันจะ ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดีไหม หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองก่อนนะคะ เชิญเลยที่ทุ่งครุนะคะ เข้ามาไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากใช่ไหมคะพี่
ไม่ยากครับ
<laughs>
มาตาม GPS เลยครับถึงหน้าบ้านเลยครับ
คุ้มไหมคะกับการเดินทาง
คุ้มมากครับ
<laughs> อันนี้เป็นคำถามที่อวยแบรนด์ตัวเอง นะคะ ก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะคะ มีอะไรสั้นๆ อยากจะกล่าวให้กับเพื่อนๆที่เขามีปัญหาอาการปวด แล้วได้ชมคลิปนี้ไหมคะพี่เก่งสั้นๆค่ะ
ก็ฝากอยากให้มาลองครับมันต่างจากเบาะตัวอื่นแน่นอนครับเพราะว่าผมลองมา <laughs> ลองมาเยอะแล้วครับ <laughs> อันนี้คือตอบโจทย์สุดครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับพี่เก่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่เก่งค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ